สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนส้มโอทับทิมสยามสวนสุวรรณรัตน์กันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้พามาดูวิธีการตอนกิ่งของเรากันนะคะ การตอนกิ่งส้มโอทับทิมสยามค่ะ นะคะวิธีวิธีตอนนะคะ ดูค่ะ ถ้าใครไม่มีอุปกรณ์แบบนี้ก็ใช้มีดก็ได้นะคะ ค่ะ ขูดให้รอบเลยนะคะ ค่ะ ดูวิธีห่อนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงมัดให้แน่นนะคะ อย่าให้อากาศมันเข้าได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ก็ ตอนแบบนี้นะคะ เราก็รอประมาณ อ่า สี่สิบห้า สี่สิบห้าวันนะคะ หรือประมาณสองเดือนนะคะ รากก็จะงอกมาเต็มที่พร้อมตัดออกได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจกิ่งพันธุ์ของสวนทางสวนเรานะคะ เป็นกิ่งพันธุ์เทนะคะ ดูนะคะ นี่ อันนี้กิ่งพันธุ์นะคะ แล้วก็อันนี้ต้นต้นแม่พันธุ์นะคะ ลูกทับทิมสยามนะคะ ค่ะ ท่านใดสนใจเป็นกิ่งพันธุ์นะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์ก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ สวนสุวรรณรัตน์ค่ะ นี่ค่ะกิ่งที่เราชำกันนะคะ วิธีชำก็ไม่ยากนะคะ เพียงแต่เราต้องมัดตรงนี้ให้แน่นนะคะ อย่าให้อากาศมันเข้าได้ เดี๋ยวพาดูลูก ลูกดกมาก นี่ค่ะ ต้นที่เราตอนนะคะ ลูกดกมากค่ะ ท่านใดสนใจทักมาได้เลยนะคะ โทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด นะคะ ค่ะ ลูกดกเยอะมากเลยค่ะลูกนะคะ
หมูปลาอย่างเงี้ยนะลูกพี่น้อง
โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมขอบคุณค่ะ
เอามาดา